ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นเราก็ขอเกริ่นเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วไม่กดข้ามโฆษณา ถือว่าซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมเช่นเคยนะคะ มีหัวข้อแรนดอมว่าเขาอยากกลับมาใหม่เดินไปกับคุณนะคะ ถ้าเนื้อเรื่องตรงก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะคะ ถ้าพลังงานตรงมันก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้เนาะ รับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ สามคทา ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ สองถ้วย ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดเหรียญธาตุดิน พฤษภกันมังกร The Chariot นะคะ ธาตุน้ำเนาะ ราศีกรกฎ The World The World ธาตุดินนะคะ สองดาบ ธาตุลม มิถุนตุลกุมเนาะ มีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ธาตุลมดินน้ำลมไฟมีทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมกับคุณนะ เขาอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ เขามีดวงที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะว่ามีสองถ้วยขึ้นมาเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันทำงาน บ้างาน ชอบ เอ่อ มีการเดินทางบ่อย ติดต่อสื่อสารในการทำงาน หรือเดินทางไม่ค่อยอยู่เป็นที่นะคะ อาจจะเดินทางรอบโลกไปทำงานประเทศนั้นประเทศนี้ดีลงานเยอะนะคะ ก็เลยแบบทำให้คุณสองคนนะห่างไกลกัน จากในการทำงานทำงาน เขาอาจจะมีบุคลิกท่าทางอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ในสายตาคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอะทำให้คุณอะเหมือนเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่าเนาะ แล้วไงขอให้ไพ่เล่าเรื่องต่อนะคะ Just อ่า โทษค่ะ Temperance คนคนนี้นะคะ เขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะกับคุณ อาจจะที่ยังไม่เคยมีสถานะชัดเจนในด้านความรักก็จะมาทำให้ความรักของคุณและเขามีสถานะที่ชัดเจนขึ้น เป็นคนรักที่ดีขึ้น หรือถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ เขาก็อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนรักที่ดีเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะเห็นไหมคะจากไฟน่ะจะมากลายเป็นน้ำนะให้มันสมดุลกันนะคะคืออาจจะเคยเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะก็กลับกลายมาเป็นคนอารมณ์เย็นขึ้นหรืออาจจะเป็นคนที่เคยนิ่งเฉยในความสัมพันธ์คุณคือไม่เคยมีแต่ให้คุณเดินหน้าเขาไม่เคยเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้เขาก็จะมาปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ กับคุณเปลี่ยนแปลงตัวเพื่อคุณนะคะ เนี่ยค่ะเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกับคุณส่วนมากทางด้านออนไลน์หรือสื่อสิ่งตรงตอนไหนตรงไหนก็แล้วแต่ที่เขาสามารถติดต่อกับคุณได้เป็นส่วนใหญ่นะคะคุณสองคนจะไม่ค่อยได้เจอกันตัวเป็นๆเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากจะติดต่อกันทางด้านโลกออนไลน์มากกว่า สองเหรียญเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะถึงเขาจะมีการเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้พบได้เจอคุณอยู่ห่างไกลกับคุณ แต่เขาก็ทำให้คุณรู้ว่าเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะหมุนเวียนอยู่ในชีวิตคุณไม่เคยไปไหนจากชีวิตคุณ ก็ยังเหมือนผู้หญิงคนนี้ยืนดูผลผลิตที่เคยหว่านเอาไว้เก็บเกี่ยวเอาไว้ก็เหมือนด้านความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน เขาอาจจะไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณอาจจะทำให้คุณคิดว่าคุณตกอยู่ในสถานะเป็นตัวเลือกของเขาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเขาก็ยังยืนดูผลผลิตที่เขาเคยหว่านเอาไว้เหมือนกับความรักที่เขาเคยปลูกรักเอาไว้เห็นไหมเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ นะไม่ว่าทางไหนหนทางไหนที่เขาสามารถติดต่อสื่อสารกับคุณได้หรือ หรือส่องดูคุณได้นะคะเขาก็ทำทุกวิถีทางเนาะ เพราะว่าเขาไม่เคยไปไหนไม่เคยห่างไปจากจากคุณน่ะ นะคะ เขาก็ยังแบบ วนเวียนน่ะ เนาะไม่เคยไปไหนหรอก แต่คุณอาจจะเข้าใจเขาผิดหรือยังไงก็ได้นะคะ สี่ดาบตอนนี้ความรักความสัมพันธ์มันระหว่างคุณสองคนอาจจะหยุดนิ่งนะคะ อาจจะหยุดนิ่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะแต่ไพ่จะสื่อว่าเนี่ยเขาจะมีการอยากเดินทางกลับมานะคะอยากกลับมาใหม่และเดินไปกับคุณนะคะ เนาะ มันจะมีการจบลงนะคะในสถานะเดทนี้คือ จบคือเขาจะยอมทุกอย่างที่ในสิ่งที่เขาเคยอาจจะทำไม่ดีเอาไว้กับคุณหรือ ไม่ให้ความกระจ่างชัดเจนอะไรกับคุณเลยนะคะเขาก็จะกลับมาเปลี่ยนแปลงจบ ในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะ ห้าคทาเขาอยากจะไปต่อในความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างชอบแบบ ถ้าด้านการงานคือเป็นคนชอบแข่งขันชอบเอาชนะนะคะ ถ้าด้านความรักนี่ก็คือว่าถ้าเขาคิดที่ลงทุนจะทำความรัก หรือว่าจะมีความรักกับใครแล้วอ่ะ เขาก็จะไม่ยอมแพ้นะ จะไม่ย่อท้อ จะกลับมา เอาชนะหัวใจคุณให้ได้ ถ้าเขาเคยทำไม่ดีหรือทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขา เป็นตัวสำรองหรือในกรณีใดๆก็แล้วแต่เขาจะกลับมาเคลียร์นะคะ Justice เห็นไหมคะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์นี้ จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ จากสิ่งที่อาจจะทำไม่เคลียร์ก็ให้มาเคลียร์ขึ้นนะคะ หรืออาจจะมามีการมั่นหมายกับคุณนะคะ The High Priestess นะคะ เขายังมีความลุ่มหลงในตัว ของคุณ เขามี เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณอะ เหมือนเป็นเนื้อคู่เขาอะ เขามีความผูกพันกับคุณนะคะ มีความรักและความผูกพันในตัวคุณเนาะ ไม่สามารถตัดคุณออกจากชีวิตเขาได้ คุณเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์มี passion นะคะ ที่เขาเห็นแล้วเขา ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ ไม่สามารถที่จะลบเลือนคุณออกไปจากใจได้ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วเดินไปกับคุณนะคะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ ราชินีคทากับราชา คทาเห็นไหมคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะ เป็นคู่กัน แล้วก็มีสองถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจมาเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ เป็นคนรักหรือขั้นจดทะเบียนแต่งงานกันเลยก็ได้เนาะ The Hierophant เห็นไหมคะ ไพ่พระขึ้นมา คือเขาอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ได้กลับมาเดินเคียงข้างไปกับคุณ นะคะ ให้คุณให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาอาจจะทำไม่ดีหรือทำ อะไรไว้ก็แล้วแต่เนาะ เราก็อันนี้เราก็ไม่รู้แล้วแต่กรณีนะคะ เขาจะกลับมาแน่นอนนะคะ สามถ้วยจะกลับมาเห็นไหมเฉลิมฉลอง อยาก ไปต่อกับคุณในความรักความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้อยากจะหยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะคะ คือเราดูแล้วอะนะ อีกกรณีหนึ่ง มันมีไพ่เดทมันจะจบลงนะ อาจจะว่าที่คนคนนี้เดินทางบ่อยในการทำงาน เขาอาจจะเปลี่ยนแปลง กลับมาโยกย้ายการงาน โยกโยกย้ายที่อยู่มาอยู่ใกล้คุณก็ได้เนาะ กลับมาหาคุณ เดินเดินทางมาหา ภายในเร็ววันนี้นะคะ มาปรับความเข้าใจ นะคะ มาทำให้คุณ เป็นคนรักของเขา ถึงขั้นผูกมัด ถึงขั้นจดทะเบียน มั่นหมายหรือต่อไปอนาคตเฉลิมฉลองมีการแต่งงานกันก็ได้เนาะ คิงดาบ คนคนนี้ถ้าเขามาเขาถ้าเขาคิดว่าจะทำแล้วเขาก็พูดจริงทำจริงนะคะ คือคิงดาบนี่ ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ทำจริง เป็นคนจริงจัง ไม่ได้กลับมาเล่นๆนะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาเหน็บหนาวอยู่ตัวคนเดียวขาดคุณ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาชีวิตไม่มีความหมาย ถึงจะมีเงินทองมากมาย แต่ก็ไม่สามารถให้เขามีความสุขได้ในเมื่อชีวิตเขาไม่มีคุณนะนะคะ เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นเหมือนเศรษฐีคนนี้มีเงินทองที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนมากมาย มีความสุขเงินทองรอบล้อมห้อมล้อมเขา แต่เห็นไหมเศรษฐีคนนี้เขาก็ยืนคนเดียว เขาก็ไม่มีคู่ เหมือนเงินทองหน้าที่การงานเขาพร้อมทุกอย่างพร้อม แต่เขาขาดก็คือขาดคุณ ขาดคู่ชีวิต ขาดคู่ใจที่ ที่สามารถเติมเต็มให้เขามีความสุขได้อะ มันไม่มีใครแทนที่คุณได้เนาะ The Hermit คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่ากับคุณนะคะ เป็นคนรัก อาจจะเป็นคนรักที่มีความผูกพันกัน ตั้งแต่อดีตชาติเห็น เอ่อ ผูกพันเป็นคนรักเก่านะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ตัวคนเดียวนะ เขาก็ไม่ได้มีใคร เพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่เป็นคนฉลาดแล้วเก่งนะคะ ทุกอย่างเก่งหมด อาจจะชอบศึกษาเพิ่มเติมด้านความการงานด้านธุรกิจเขา The Moon เห็นไหมคะ เขาเศร้า เขาเหงา เขาเสียใจ โดยเฉพาะกลางคืน เขาคิดถึงคุณนะคะ อยากจะกลับมาทำให้มีครอบครัวกันอย่างมีความสุขอบอุ่นนะคะ จะกลับมาให้ความยุติธรรม อยากแต่งงาน อยากอยู่กับคุณเนี่ย เขาจะไปต่อกับความรักครั้งนี้นะ เหมือนคนคนนี้เห็นไหมยืนที่อยากจะต่อสู้ไปกับกับคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ต่อไปอนาคตจะเกิดเหตุการณ์เช่นใด เขาก็จะยืนหยัดเคียงข้างคุณ ไม่ทิ้งคุณไปอีก เจ็ดถ้วย เขาจะกลับมามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณนะคะ ความสุข ความสมหวัง เป็นคนรักที่ดี สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน มีเงินทอง ทรัพย์สินมากมาย คุณสองคนเป็นคู่ที่สมพงษ์กันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วเกื้อหนุนกันด้านธุรกิจ ด้านทุกอย่างนะคะ เขาจะกลับเอาความรักมามอบให้คุณ เป็นความรักที่อ่อนโยนนะคะ จากคนที่เคยเป็นคนอาจจะเป็นคนแข็งกระด้างด้านความรักจะกลับมากลายเป็นคิงถ้วย เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เนี่ยค่ะหกคทา ว้าวจะกลับมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะคะ ขอคุณแต่งงานแล้วก็เดินเคียงข้างไปกับคุณจะไม่ทิ้งคุณไปไหนต่อจากนี้ไปนะคะโอเคขอไพ่ Love and Romance มีอะไรจะเสริมคะในระหว่างความรักครั้งนี้ ไพ่บอกว่าให้คุณลืมในสิ่งอดีตที่ไม่ดีแล้วก็ให้อภัยนะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเนาะถ้ากลับมานะเขาก็ไม่ชอบแบ่งปันความรักของเขาให้กับใคร ขอให้คุณลืมทุกอย่างกู๊ดบายสิ่งที่ไม่ดีที่มันผ่านไปอะนะขอให้คุณกลับมาและปลดปล่อยตัวเองให้ทำตามจิตใจที่คุณปรารถนานะคะในด้านความรักเนาะ และจะกลับมามีคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ เขาจะกลับมาจากไม่มีสถานะก็มีสถานะเนาะจะมาให้ความ สวยสดงดงามเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกเพราะเขายังมี passion ต่อคุณเขามีความหลงใหลถูกใจคุณไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้เนาะ จะกลับมาสร้างครอบครัว กับคุณนะคะถึงขั้นแต่งงาน จากที่ไม่เคยมี commitment ไม่เคยให้สถานะคุณก็กลับมาให้ความยุติธรรมเพราะมันไพ่สำรับหนึ่งเห็นไหมคะ จะกลับมาให้ความยุติธรรม justice นะคะ แล้วก็มามี commitment นะคะเป็นความรักที่มี commitment เพราะว่าเขามี passion ต่อคุณเขาหลงใหลในตัวคุณนะคะเขาจะทิ้งทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดี ปลดปล่อยมันออกไปนะคะในระหว่างความรักของคุณสองคน โอเคเราขอให้คุณมีความสุขสมหวัง ในหน้าที่การงานการเงินความรักและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักนะคะบ๊ายบาย